ค่ะ เมื่อนี้มี มะอื้อพี่น้องนี่มะอื้อเห็นปะ มะอื้อ ภาษากลางก็สิว่าฟักทองนั่นแหละเนาะจ้ะ แต่ว่าฟักทองเจ้านี้น่ะ มันดีดี ฟักทองมัน เนี่ย มาเบิ่งเด้อว่ายายละออสิพา เฮ็ดเมนูอีหยัง สิเฮ็ดกินจังได้นี่หน่วยใหญ่เนาะ กลับมาติดตามชมเนาะพี่น้องก็จังสิได้ฮู้จักว่ายายละออสิพาเฮ็ดหยังเนาะ เดี๋ยวก่อนเด้อก่อนอื่นก็ต้องผ่าซะก่อนเนาะจ้ะ มาจ้ะมาซอยกันผ่า ต้องใส่กำลังพร้อมได้ มันเนื้อมันแน่นเนาะ มันก็แต่ว่าอันได้ออันแรกแล้วมันก็มีได้เนี้ยหรอกเนาะ โอ้ย แห้งไปไหนหมดนี่ ฮะ แห้งไปไหนหมด ผ่าออันแรกแล้วก็มีเนี้ยหรอกพี่น้อง เดี๋ยวเด้อมันออชิ้นแรกก่อน นี่ออกมาแล้วหนึ่งชิ้นนี่ เนื้อมันพี่น้อง เนื้อแบบนี้นะ เนื้องามงามพี่น้อง เคยนึ่งกินเท่านึ่งแล้วมันสิ มันแซ่บจ้ะแซ่บคัก แต่ว่าเมื่อนี้นะ เมื่อนั้น นึ่งละเอียดเข้าลงนะจ๊ะ แต่ว่าเมื่อนี้สินึ่งซื่อๆนี่แหละนึ่งกิน เมื่อเนี่ยเนื้อเนียนคัก ตัดครึ่ง ฟักทองก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะจ้ะเนาะเป็นบำรุงสายตาพร้อมได้นี่พี่น้อง แต่ว่าเราก็ไม่ได้กินดูเนาะนานๆสิหนึ่ง หลานนะมักน้องนัดนะ มักกิน เปลือกก็มีปอกก็ได้พี่น้องล้างเอา นี่งามๆเนื้อมันนะ แกงเนาะ แกงบวชฟักทองเนาะ แต่ว่ายายละอ่อมีมัก ขันนึ่งนะนี่นะกินอยู่ ขันว่าไป อันแกงบวชไปอันเอ็ดของหวานนะ มีค่อยกินพี่น้องมีมัก นึ่งกินเปล่าๆด้น นั่นก็หาน้ำตาลมาจิ้มเนาะ หนาเราก็ตัดออก คนชอบก็ชอบเด้ฟักทองมันมีประโยชน์ มีคุณค่าทางอาหารเด้ อุ้ยหอนพี่น้องจ้าหอนบ่ มีใครร้อนมั่งนี่ เดี๋ยวเราออกคือหอนคักเถอะ หิมะตกเลย เฮ็ดชิ้นหนาอะไรพันนานสุกเนาะ เฮ็ดชิ้นบางๆเอา นี่ก็ล้างฟักทอง ล้างทั้งเปลือกเลย อันนี้ก็คือใบเตยเลยจ้ะ ใบเตยมาเสิร์ฟน้ำนึ่ง นึ่งฟักทอง เราสิเสิร์ฟลงในนี้เนาะจ้ะ มันสิได้หอม ตอนเฮานึ่งนะ ใบเตย นี่ก็สิเอา ยกเสิร์ฟ เราก็ได้ ยกใส่ซึ้งแล้ว เดี๋ยวสุกจะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้อง เอาใบเตยเสิร์ฟน้ำหม้อนี่ข้างล่างเห็นไหมนี่ ใส่ใบเตยจะได้หอมหอม หอมขึ้นมานะจ๊ะ หอมขึ้นมาเสือนี่ ฝาอยู่ไหนเนาะฝาซึ้งนะ แล้วก็จะปิดฝาไว้ ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะพี่น้อง สุกก็มากินนำกันเนาะ สุกแล้วพี่น้องจ้าสุกแล้วเหลืองอุยหุย เนี่ยสุกแล้วมาเด้อมากินนำกันได้อบัดนี้ มันสิหวานในตูเลยได้เนี่ยไม่ต้องใส่น้ำตาลยากเลยเนี่ยพี่น้องจ้า